สวัสดีครับท่านตัวแทน AIA ผมชื่ออาชีมาจากส่วนงาน Risk and Compliance นะครับ ผมจะมาแนะนำสิ่งดีๆ และอยู่เคียงข้างคุณ ให้คุณได้อุ่นใจในทุกก้าวที่เดินไปด้วยกันกับ AIA ครับ วันนี้ผมมีความรู้ด้านกฎหมายที่สำคัญมากมานำเสนอ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าคนสำคัญของพวกเราเท่านั้น แต่รวมไปถึงข้อมูลส่วนบุคคลของตัวแทนและพนักงานด้วย มาติดตามกันเลย กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ มีผลกระทบต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจของ AIA หลายฝ่ายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น AIA พนักงานหรือตัวแทนครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ 2562 คือกฎหมายที่มีขึ้นเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ให้ถูกละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัว หรือสร้างความเดือดร้อนรำคาญ หรือความเสียหายให้แก่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ที่พวกเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ ก็เพราะ AIA มีการเก็บรวบรวม มีการใช้ และมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า พนักงานและตัวแทนครับ พนักงานและตัวแทนทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวอย่างเคร่งครัด